สวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ มีต้อนรับนะครับ เวลาประมาณจะโมงละเอ้ย
สี่โมงหนึ่งนาที
สี่โมงแรงสี่โมงแรงนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองคนที่เข้ามา watching from ฟิลิปปินส์ เฮ็ดหยังบักลา บักลาอยู่อยู่ในป่าครับ อยู่ในอัน country garden อยู่ในแบบสวนแบบ country แปลว่าหยังก่อน country แปลว่าหยัง
อยู่ที่การ์เด้น
country แปลว่าหยังก่อน
ป่า
country แปลว่าหยัง
ป่าสวนได้หมด
บ่แม่น garden แปลว่าสวนนั่น country แปลว่าหยัง
สวนคนไทยก็ว่าสวนป่าเออใช่ไหม
ฮะ ร่มรื่น อืมร่มรื่น
ลุ่มลื่นมาก ดูดิ
เออ ยูโร
เล่นมา
โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้
R U N actor yes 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 สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเล่นนะครับ วันนี้ถ่ายละครลวงเหรอคะ ใช่ครับ วันนี้ถ่ายเรื่องลวงครับ หล่อมาก ขอบคุณหัวใจส้มจากคุณปูด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณหัวใจส้มทุกท่านนะฮะ ยองแจที่หนึ่ง แรงตายได้ไหม แรงใต้ไม่เป็นครับ ผม ผมแบบพูดพูดใต้ไม่เป็น แต่ผมก็พอพูดได้อยู่แบบนี้ มันจะเป็นประมาณนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม
เม็ดเม็ดเม็ด
แต่ว่าน้อยกว่าลูกแม่นิดนึง ขอบคุณมีจ้า ร้อนไหมจ๊ะ คือวันนี้ฝนตกครับ เพื่อนๆทุกคนฝนตกไหม แต่ตอนเนี้ย ตอนนี้ ฝนหยุดแล้ว
อย่าเรียกมอนิเตอร์เรียกว่าขอบ
ฝนหยุดแล้ว
รั้วดีกว่าวางไว้ขอบรั้ว
การอยู่ในการการอยู่หน้า หน้ากล้องครับ ถ่ายหรือผม
ชอบอะไรแบบเรียวๆชอบน้ำ
รอเข้าฉากต่อไปนะครับ พะเยาตกตอนกลางคืน โอ้ ตรังฝนตกตอนนี้ ครับ ของผมก็เพิ่งหยุดไปว่าตกตั้งแต่ช่วงประมาณเวลาประมาณสิบโมง เพิ่งมาหยุดประมาณบ่ายสองครับ อุตรดิตถ์ตก ขอบคุณพี่เนสด้วยนะจ๊ะ พี่เนสอย่าลืมยูโรนะ พี่เนส พี่เนสฝากเนื้อฝากตัวกับพี่เนสกับพี่เนสเข้ามาดู
เดสบอดี้อ่ะ
อืม เนสมงคลไม่ เนส เนสสแนป เนสสแนปยี่สิบห้า
เธอที่ขวาย
ยูโรอย่าลืมเนสนะ โอ้ ยูโรไม่เคยลืมเนส ยูโรคิดถึงเนสอยู่เรื่อยไปว่า ว่าว่าเนสจะเขียนชื่อยูโรลงในสมุดไหม พี่นิน
จะเดินอยู่เจอวอวางอยู่ขอบรั้ว
มาบูเฮ from ฟิลิปปินส์
พอแล้วพอแล้ว
เข้มอยู่ถ่ายละครทุกวันเลย ผมเพิ่งถ่ายเองผมหยุด เนี่ยวิ่งนี้ก็ถ่ายแค่วันเดียวนะฮะ เดี๋ยวไปออกกำลังกาย เพราะว่า เริ่มอ้วน นะครับ ต้องดูแลสุขภาพ เทพซ่าคิดถึงจังเลยครับ คิดถึงเช่นกันนะ ไว้เจอกันนะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณยูโรอยู่จังหวัดอะไร ตอนนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับ รักนะ พี่เข้มถ่ายละครทุกวันเลย ใช่ใช่วันนี้เขาถ่าย พี่ยูโร yes ขอบคุณหัวใจส้มด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณโอ๊ตด้วยนะจ๊ะ อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรกไงวะไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่เล่นคู่น้องที่เออ
แล้วด้านนี้มันคืออะไรอ่ะทำไมเบรกไม่ได้อ่ะ
คลาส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  คลาสนี้มันเป็นคลาส
นี่ครับภูมิกับนะครับนิวคาสเซิล
เขาขับขึ้นถ่ายอะไรหรือเปล่า
มีพี่พี่ดูอยู่
Hello เมียนมาแฟน
มาได้เลย
Hello
ปังปัง
Hello
วางไว้ขอบรั้ว
ยิ้มหน่อยค่ะ
ขาด
กินข้าวยังกินข้าวแล้วสบายสี่โมงแล้ว
เราทำการก่อนได้เลยเนาะขยี้การไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเพราะว่ามันต้องจบเอ่อจบช็อตนึงก่อน
เฮ็ดหยัง ละครค่ายมงคลดีสนุกทุกเรื่อง
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยเล่าตรงที่พบเข้ามา
น้องยูหน้าคล้ายพี่วีรภาพจังเลยจริงเหรอ
ได้ครับได้
อะไรได้รับชิ้นส่วนอะไรอ่ะใครใครให้ชิ้นส่วนอะไรอ่ะ เหนื่อยไหมวันนี้วันนี้มีไม่เยอะครับ
ดูแผลน้องเลยเนาะแล้วลองซ้อมดูแอคที่จะรองเท้าหลุดอะไรอ่ะ
อยู่แสอยู่ในป่า อยู่ในป่าครับผมนี่เบิ้ง เบิ้งบรรยากาศแบบมีน้ำ โอเคอยู่ครับร่มรื่นไม่ร้อน ชอบฮักหลาย My Lady อ่ะไปย้อนดูได้ครับอยากเห็นยูโรไปหมอลำอีก ฝนตกไหมฝนหยุดแล้วจ้ะ คืนนี้คนกล้าท้าชนใช่ใช่ใช่ เข้ามาทักทายแป๊บหนึ่งเนาะ มีใครบ้างเอ่ย
นี่ดีกว่าคนกล้าท้าเมีย
อ่าคนกล้าท้าเมีย
อ่ะเสร็จแล้วเหรอลูก ฉัน ยูโรไลฟ์เหมือนเดิมแหละ ยูโรไลฟ์อ่ะ
ยูโรไลฟ์
มีอา
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ทำไม you มี camera ล่ะ Why you have camera
ยูโรดูบอลยูโรไหมเชียร์ยูโร เชียร์ยูโร
แม่ใครให้มา
เชียร์ยูโรเชียร์ยูโร
เหรอ
สเปนสู้สู้ เยอรมันจะชนะไหมผมดูนะครับ
ฮัลโหล
<laughs> แอโร่ พี่ต้นตะวันสวัสดีครับไฟน้ำค้างเริ่มอะไรเมื่อไหร่ไม่ทราบเลยฮะ ไม่ทราบเลยครับ
โอ้โห
ตามมาเลยค่ะ
แม่แม่
อยากฟินด้วยค่ะมิงโก
ป้าเกดจะไป ป้าเกดจะไปเขาใหญ่
เช็คเดย์ มิงโกเช็คเดย์คืออย่าง
พี่เล
อยากฟินด้วยค่ะมาซื้อลอตเตอรี่ที่วัดเทวราชอีกนะคะแสดงกับใคร เชียร์วอลเล่เบอร์สองใช่ไหมใช่ใช่ใช่
เขาอยากจะไปเขาใหญ่ด้วย เอาเขาพี่เก่งเขาจะชวนไปเขาใหญ่ไหม
ไปไหนคะ ขาวใหญ่
อืม ว่างกี่ซีนโอเคเหลือหนึ่งซีนครับ
เนี่ยพี่เล็ก
ใส่เลือดเยอะใส่เลือดเยอะหน่อยได้ไหมว่าบีเพราะว่ามันต้องเลือดหยดที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยคราบเลือดอะไรอย่างเงี้ย
ฝนตก
แบบเลือด
เจ้าสูงอะไรสูงร้อยแปดสิบครับ สูงร้อยแปดคนอีสานหลายเนาะเขามาเบิ่งผมเนี่ยเนาะ ก็จะอีสานขอบคุณคุณการด้วย หนูกล้วย
ตั้งไง
พี่อยู่ที่ไหนครับ
ให้พี่เขาจับ
อยู่กรุงเทพครับ
ไปไหนอย่างเงี้ยอะไร
เดี๋ยวมี
ไปไหน
ไม่ได้ไปมีเพื่อนๆใหม่เลยเนาะเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนๆใหม่ เดี๋ยวนี้ใครเล่นตอนกลางวันไม่ค่อยมีคนเล่นใช่ไหม
รองเท้าหลุดรองเท้าหลุดติดมือมา
คนอุดรจ้าโอ้สวัสดีคนอุดรครับพี่อันนี่
แถวนั้น
อยู่อยู่รอบ รอดูตอนนี้มีครับสองทุ่มสองทุ่มสี่สิบครับวันนี้ขอบคุณของขวัญด้วย เจ้าคนใสคนอุดรครับ
มีมีไว้มีมีไม้พี่เขาหรือเปล่า
พี่ไม้พัทรเดชไลฟ์อยู่อ๋อร้อนไหม ไม่ร้อนเด้อ
พี่เขาด้วยนะ พี่เขาจะพูดพี่เขาจะพูดว่าอะไรบ้างจ๊ะ
ไม่ร้อนเนี่ยมันไม่มีแดดมันจะร้อนได้ยังไง
ไปไหนจะหนีไปไหนแล้วจับขานะลากมาเสร็จปั๊บรองเท้าหลุดติดมือมาแล้วก็ปารองเท้าทิ้งแล้วพูดประโยชน์ว่าหนีไปไหนไม่รอดหรอก
พี เค กับสาวเก่า
แล้วก็ตัดสินใจจะเอง
เขาปิดคำเชิญกันหมดเลยตอนนี้มีสองคน ที่ผมเป็นเพื่อนมีคุณยาดมกับคุณอินฮาวา
ถ่ายอีกรอบยังไม่ได้ทาปากกันสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนนะ ถ่ายรูปแล้ว
คนสวย หรอ
ไว้หนวดให้ดูหน่อยได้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 เดี๋ยวผมไว้หนวดให้ดู
ถ่ายแล้วเสร็จ
ยาวันนี้มีคนเอาของมาให้พ่ออีกแล้วฝากให้มียา
หมูถ่ายในรถยูโรคนเดียวโทรศัพท์
เคยเจอตัวจริงที่โฮมโปร บางพี
ตูตูตู
พลอยสวยเองนะทองดีสวัสดีครับพลอย
small talk standby หน่อยติดต่อไป
ไหนไม่รู้ พี่บีเก็บไว้พ่อ
เมื่อคืนเมื่อคืนดูบอลยูโรนะครับตีสี่
ละ
ดูโปรตุเกสนะ ตามันก็เลยจะโรย
แต่ดึกมากแหละวันนี้เพราะว่าไนท์มีเป็นสิบซีน
ๆร้อนเหรอขอบคุณแค่
ยับ
ดูสถานการณ์
ถ่ายคลิปไปด้วยใส่ชุดสีแดงถ่ายละครเรื่องอะไรเรื่องลวงครับติดตามผลงานเสมอขอบคุณนะครับ
ดูปากทางดูสะพานนะ
เมื่อคืนคนก็ได้จอมสนุกมากอ่าวันนี้วันนี้ก็อีกหนึ่งวันเนาะวันนี้เลิกกองกี่ทุ่มน่าจะสี่ทุ่ม
เหรอ
แต่ว่าผมเลิกเร็ววันนี้ผมไม่มีกลางคืนผมเรียนซีนเดียว
ตัดไปสีดำ
เหลือแค่หนึ่ง
หมอว่าไงบ้างอะแม่หมอว่าดีขึ้นใช่ป่ะ
Hi Hi บาซิล ขอบคุณซูชิจ้าถ่ายละครเรื่องเรื่องลวงครับไม่มีลูกชายขอลูกชายได้ไหมคุณฝนหน้าวางได้สิยูโรได้ พี เค กับจินยังเมื่อวานเมื่อวานไม่ได้ พี เค ครับแต่ว่าได้พูดคุยกันแล้ว
ใช่ ไม่แต่มันจบที่ห้า
มึงผมจะไปสู้เขาได้ยังไงเรา
เก้า ใช่มันจบที่สี่เก้า
<laughs> ผมสู้สาวๆอยู่กับยาดมเพียบ
สต็อกอะไร
ยูโรเคยมาโคราชไหมเคยครับ
ป่า
ไป
คลอง
ก็ไปบ่อยอยู่นะโคราช
ให้ให้นี่หมูคานหนีได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่คานได้เลย
เอามีกระโปรงขึ้นรถเลย
สะดุดแล้วรีบคานเนี่ยเกี่ยวไปเพราะนั้นพี่ต้องรีบเข้ามาเร็วๆ
เลิกกองสี่ทุ่มทั้งพระนางไม่ผมเลิกหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งไม่เกิน
พอเขาสะดุดปุ๊บพี่
เหนื่อยไหมครับวันนี้ คิดถึงเธอจังไว้มาเจอกันสิคะกล้วยขา
พี่วิ่งมาเลยอ่ะ ต่อเนื่องมาเลย
สดจากกองถ่ายกล้าท้าชนไหม ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่คิดว่ามันจะมาต่อตรงนี้อ่ะ
ก็จะเสร็จแล้วเนี่ย
อุตส่าห์เก็บชุดนี้ไว้
การเลิกกี่ทุ่มคะ พอๆกันครับ
ตอนนั้นบทยังไม่ มา
Hello from Brazil คุณเวล่าลูเซียนู
ครบยี่สิบแล้ว
เนสเหรอหรือนูเยสเฟอร์เหรอ
น่าจะรอรอไนท์แหละดูแล้วดูทรงแล้วเนาะ
ดีครับเพิ่งมามากดใจให้ขอบคุณครับ
มาแล้ว หมู แม่แค่นี้ก่อนนะ
เนม พี พี แอล วิว
เอาโป้งลงมาก่อน
สวยค่ะ
พอ พี่หมูเอาโป้งมาก่อน
ทำไมอ่ะ
ยูโรคนเดียวไหม
อ๋อเดี๋ยวโป้มาก่อนเซ็ตยูโรคนเดียว พี่หมู
ตาผมเดียวซีนเดียวตาผมแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายละครแล้ว
อ่ะหนึ่งมือสองคนขับรถไปตรงนู้นเลยจอด หน้าเซ็ต
ไปถ่ายละครที่ไหน ผมเหลือแค่ฉากเดียวผมพูดพูดคุยโทรศัพท์บนรถ สู้ๆค่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวพาไปดูน้ำ แต่ง่วงนอนมากทุกคนแบบ ตีสี่ผมจะนอนผมก็เชียร์โปรตุเกสขอให้แบบมันตีเสมอหรือว่าชนะสรุปโดนไปสองศูนย์ เชียร์จนนอนไม่หลับบอลจบพอดีตีสี่ นี่ ระวังมีจระเข้ เคยเห็นแล้วน้ำอ๋อจริงเหรอผมนึกว่าไม่เคยเห็นน้ำกันก็เลย ก็เลยอยากให้ดูแต่ถ้าเคยเห็นน้ำแล้วก็ ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดูผ้าดำเคยเห็นผ้าดำกันไหมทุกคน อันนี้คือผ้าดำนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผ้า ผ้าดำ นะหลายๆคนไม่เคยเห็นใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้ต้นไม้นี่อันนี้ อันนี้ต้นไม้ อันนี้เก้าอี้อันนี้ อันนี้ก็เก้าอี้อันนี้ก็เก้าอี้ แบบเขาเรียกมาแนะนำสิ่งของแบบหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักว่าอันนี้คืออะไร มีอะไรอีกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรสะพานเนาะ สะพานสะพานลงน้ำแบบไปปล่อยปงปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสะพาน สะพานเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถเดินได้ นี่ นี่เป็นไง คือมันเดินได้เพราะว่าเป็นสะพาน บางคนอาจจะไม่รู้นี่อันนี้เขาเรียกว่าบันไดเนี่ยนี่บันได ถ้าเลยถ้าเลยไปมันจะกลายเป็นน้ำเห็นไหม นะครับสำหรับ หกร้อยท่านนะครับอาจจะไม่รู้ว่า มันคืออะไร ก็มาให้ดูกันนะครับมาแนะนำว่าบรรยากาศกองถ่ายมันมีอะไรบ้าง เมื่อกี้บันไดใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งอันนี้เขาก็เขาก็เรียกว่าบันไดเหมือนกัน อันนี้ก็เรียกว่าบันไดแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะอันนี้เขาเรียกบันได อ่า เป็นบันได งงไหม ผมก็งงกันอันนี้มอเตอร์ไซค์เด้อพี่น้อง นู่น ขายถูก แต่ผมยังไม่รู้ว่าถูกคืออะไร ใครรู้ก็ช่วยผมบอกด้วยนะครับว่าถูกคืออะไร เขาบอกว่าเขาขายถูกโทรศูนย์แปดหนึ่ง อ่านทุกคน ถ้าใครรู้ว่าถูกคืออะไรก็ลองคอมเมนต์มา บอกกันด้วยนะฮะว่า ขายถูกคืออะไร เหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยครับ นึกว่าขายที่อ่ะเขาไม่ได้เขียนว่าเขาขายที่ดินนะ ทักทายค่ะทักทายครับ ถูกคือไม่แพง คือไม่แพง สงสัยขายที่ดินอ๋อขายที่ดินขายถูกถูกขายขอบคุณของขวัญด้วยนะฮะ ขายถุงมือ ถุงมือไหมเขียนผิดอ๋อขายถุง อ๋อเขาอาจจะขายถุงใช่ไหมแต่เขาเขียนผิด เป็นไปได้ เป็นไปได้เพราะว่าเกิดการผิดพลาดระหว่างการพิมพ์เนาะ จะซื้อเหรอคะที่ไหนคะอยากไป <coughs> มาทำไมฮะมาดูบันไดมาดูเก้าอี้มาดูสะพานเหรอ <laughs> อันนี้ อันนี้มอเตอร์ไซค์อันนี้จักรยาน เขาเรียกว่าเป็นยานพาหนะที่เอาไว้แบบเดินทางแบบผ่อนแรงในการเดินเนาะ หลายๆคนแบบ เคยเคยเคยเดินอะไรเงี้ยสมัยก่อนมันยังไม่มีนะสมัยก่อนถ้าพูดจริงๆอ่ะ มันเพิ่งมีสมัยนี้แหละอันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีเครื่องยนต์อันนี้จะต้องใช้แรงในการแบบการถีบเอา ต้นไม้มีกี่ต้นรีวิวหน่อยโอ้โห ผมจะรีวิวยังไงอ่ะ จากที่ผมนับด้วยสายตาก็ประมาณ สามร้อยยี่สิบหก ต้นประมาณเนี้ย สามร้อยยี่สิบหก ต้นก็คือแบบร่มรื่นครับร่มรื่น ร่มรื่นบรรยากาศดี บรรยากาศดีเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดไง แดดก็แบบ แดดมันโดนเมฆบัง ใช่ไหมครับพี่ชาย เออเห็นไหม ยูโรหน้าเหมือนผู้หญิงมากอืม
กลัวหาย
วันนี้กองเลี้ยงอะไรวันนี้กินขนมจีนมา
ผิดตั้งแต่ตอนที่ให้ใส่นี้แล้ว
ขนมจีนสี่น้ำยาไม่ว่าจะเป็นน้ำยากะทิน้ำยาป่า แกงเขียวหวาน
ไฟแล้ว มันมีต้องมีไฟนะ
แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่ง
ทำไงจะมีไฟ มันต้องแวบแวบนะ
มีไฟ มีไฟไหม
มีไฟไฟตลอด
โอเค
ไฟตลอด มันต้องไฟแวบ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 อ่ะ
ต้องไฟแวบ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 เลยเหรอ
อือหือกระหม่อมบางมากเลย หัวเหม่งมาก
<laughs> อืม ก้อนหินมีกี่ก้อนอืมพอแล้วไหม
แวบแวบไม่ได้แป๊บแป๊บ
ทรงนี้เรียกว่าทรงอะไร ชิโน
แฟนลงมาก็
พาไปหาการหน่อย การ การอยู่ไหน การอยู่ไกลมากครับการต้องขับรถไป นี่การนั่งอยู่นี่ นี่การนั่งนั่งหันหลังให้อยู่
เรียพายเอานี้ไปให้นางเอกใช่ไหมว่า จี พี เอส
กองนี้น่ารักทุกคนเลย ใช่ ถูกต้องถูกต้องที่สุดขอบคุณของขวัญด้วยนะถ่ายละครเรื่องอะไร เรื่องลงเดี๋ยวผมปั่นจักรยานชมวิวดีกว่าเนี่ยไป เดี๋ยวนะจะตั้งกล้องกันว่ามันจะตั้งได้ไหม ล่วงละ ทำยังไงถึงจะตั้งได้วะ อ้ายคนจนบ่มีว่า ขี่ขี่จักรยานก็ก็โดนโดนด้วยเหรอ ขี่จักรยานโดนแบนด้วยเหรอทุกคน พี่กายล็อกอันนี้ให้หน่อย
ล็อกเลยจ๊ะ
ล็อกล็อกโทรศัพท์เนี่ย
ล็อกโทรศัพท์
ใช่
อ๋อได้ได้
ล็อกยังไงอ่ะพี่พี่ว่ามันต้องล็อก
พี่พี่จะปั่นไปด้วยเหรอ
ใช่
โห
พี่ว่ายังไง อย่างนี้เอออย่างนี้ก็ได้ล็อกอ่ะ
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็อยู่แล้วพี่ถ้าพี่ไม่กระเดิดมากเดี๋ยวล็อกบนให้
ไม่อยู่อะดิ
สองข้าง โทรศัพท์
ปั่นจักรยานไม่โดนแบนอ่าโอเคเดี๋ยว พาแบบ ชมวิวแต่ว่าเขาจะถ่ายผมด้วยไง ล็อกยังไงเนี่ยผมมีทีมพ็อปมืออาชีพนะครับ ทีมพ็อปแบบมืออาชีพที่สามารถที่จะ ล็อกโทรศัพท์ไว้ตรงตะกร้า
เดี๋ยวนะไปข้าง
ล็อกตรงตะกร้าจักรยาน พี่ว่าอยู่ไหม
ผมต้องล็อกล็อกฐานนี้ด้วย
อยู่ที่ไหนอยู่ ยูโรอ้วนขึ้นแก้มป่องเลยแหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปออกกำลังกายให้นะ โอเค
ลองไหมพี่ อย่ากระดี่กระเดือดนะ
อ่ะก็ประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่ จะไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าไปได้จ้ะสวัสดีครับเจ้านาย
ไปไหน
คำเดียวก็มีรถยามาฮ่า ร้อยสาวห้ากายหน้าอายไป มันทุกคนก็ไม่เห็นวิวสิทุกคนเห็นแต่ฟ้า ท้องฟ้า อารมณ์ดีแท้ ของแท้แท้ว่าของแท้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 มีนาของแท้แค่เห็นไหมอ่ะเห็นต้นไม้ โอเคเพื่อโอ้ที่ยังเคย ซ้ำใส่ ในเวร อ่ะไว้ล่วงแล้วพะยาค่ะ อ่ะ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  อืม พี่ขับดีๆหนูวิน มันวินหัวแม่นบอ โอเคผมจะขับช้าๆนะเขาเรียกว่าจะขับแบบนุ่มๆพาทุกคนนะฮะที่เข้ามามาชม วิวต้นไม้รับบรรยากาศสำหรับใครที่อยู่บ้านนะฮะอาจจะแบบไม่ได้เห็นต้นไม้หรือว่าบรรยากาศดีๆผมเอามาฝากทุกคนแล้วกัน โอ้ โอ้ นุ่มกี่โมงทุกคนถนนถนนในป่ามันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้ เทคอนกรีตเหรอ ปวดตากันไหมครับทุกคน วิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมกันไหมกับการดูไลฟ์ในครั้งนี้ โอ้โอ ขอบคุณหัวใจสีส้มด้วยนะจ๊ะฮะ ขับรถ มาถ่ายรูป อ่ะผมไลฟ์สดอยู่เอามาดิถ่ายมา สวยไหมอ่ะ เออขอรูปลงไอจีหน่อยไม่มีไม่มีรูปลงไอจีเลย ถอยเหรอ ประมาณไหนประมาณโน้น อ้าวป๋าสวัสดี อ้าวเขาเรียกแล้ว เข้าฉากก่อนครับทุกคน เข้าฉากก่อนครับทุกคนทำการทำเร็ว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 ให้ไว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 เข้าฉากเข้าฉาก เข้าฉาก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  เข้าฉาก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  จี พี เอส ไม่มี
เราไม่มีเหรอ โอเค
อ้าวพี่หมูขับเหรอ
ขึ้นบนหลังก่อน
เขาเขาเขาพกหลอดไฟไปไหนเนี่ย
ยังหลอดไฟ
ไลฟอร์ด
เฮ้ยคณะเดียวกัน
ยังไมโครโฟน
มูลโคไฟเฮ้ย
มูลโคไฟ
โอ้พี่นี่สุดยอดอะของจริงของแท้ คนปั่นว่าสู้ชีวิตแล้วคนดูสู้ชีวิตกว่านี่ผมนั่งรถยนต์แล้ว พี่หมูไปไหนอะ
ทีมงานสู้ชีวิตกว่า
เออ ทีมงานเก่งทีมงานเก่ง
จะหลอกว่าอะไรอยู่
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เหี้ยโน่นรู้หรือเปล่าว่าถ่ายซีนอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน พีท ฉันจะไปเจอนายที่ร้านเดิมนายอย่าลืมของที่ฉันสั่งไว้ด้วยล่ะฮ่าฮ่าฮ่าบวก อืม
นักแสดงเอ
อืม
เอฟ ซี ก็รอดูซีนนี้เขาพูดอย่างนี้ด้วย
อ่า สรุปตัดทิ้งไม่มี ขอดูหน้าพี่หมูหน่อยพี่หมูขับรถอยู่ ขับรถเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนแบนหรอก
บล็อก เออโดนแบน
แมนยู อันนี้ขับไปไหนอ่ะ
เราไปหา location
ขับไปหา location
จะหลอกว่าอะไรนะยู
ได้หรอกว่าอะไรนะครับทุกคน <laughs> พีทเดี๋ยว
เขานั่งเรียงรายกันยังเลย
เจอพีทฉันจะไปเจอนายที่ร้านเดิมอย่าลืมของที่ฉันสั่งไว้ด้วยล่ะอีอี ขอบคุณหนวดจากยองแจที่หนึ่งนะจ๊ะ
มีอีด้วยเหรอวะ
ขอบคุณหมวดอีอีอืม กับกล้องดูวิวนี่มันมันมันไม่เหมือนวิวมันเหมือนในที่รกร้างยังไงไม่รู้ ไปไหนคะไม่รู้ว่าพี่หมูจะพาไปไหนนะครับ
หมูพาไปฆ่าเนี่ย
พี่หมูจะพาไปคะห้ามพูดคำว่านี้
เอาละ
ใช่ ห้ามพูดคำที่มันอันตรายน่ะ พี่เอิร์ธนี่ ปลอปาเจรา
พี่เจ้า
ปราเจ ราจา
พี่เจ้า background ไอ้พวกเนี้ย
ริ ยา
พวก
โหน
กองกลาง
โหนอะไรโหนตีหรือโหนตู
ไอ action โทรได้เลยนะกูรับ
ฮะ ได้อ่ะบ่
ไอ้เหี้ยมี
ไม่รู้
บอปาเจราไหมอันเพียงไว้คู่ไหม คูนุตตารานุสาสการ ข้าขอเคารพน้อมสกา บูรพคณาจารย์ผู้กอบเกิดประโยชน์ ศึกษา มัวละศึกษาสำเร็จทุกประการอายุยืนนานอยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นสีประโยชน์ทวีแก่ข้าแล้วประเทศไทย เธอ ปัญ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ญาวุ
เอาโทษคือโทรศัพท์
ฒิ กะเรเต เต
action ปุ๊บเดี๋ยวพี่มีคิวพูดนะ
โน วเทนะมามิหัง
อ่า รับสายรับสายเหมือนเดิมรับสายจากอันนั้นเหมือนเดิมจากจากจาก
กรึง เนี่ยจะโดนแบนตรงนี้
จากจาก
พี่หมูมานั่งตรงนี้ ออกมันเห็นเหรอ
มันเห็นไม่
ไม่เห็นพี่หมูมานั่งเข้าเฟรมให้หน่อยเดี๋ยว ช่องผมมันจะโดนบินไง อืม
ไม่ต้องเร็วมากนะโย
อ่าตรงตรงนี้มันอ้า
อ่ะ ตรงนี้มันอ้า
อันนี้มันน่า
พี่หมูหนีบ
โอ้ต้องใช้ข่าวดันครับเพราะเรา
พี่หมูเป็นเกาอยู่
ได้ไหม เห็นเนี่ยขาพี่ป่ะ
เห็น
เห็นครับ
โลกสัญญาณได้ไหม
อ่ะ
อ๋อโอเคเนี่ย
เห็นป่ะ มันอาเหรอ อาอาแต่เดี๋ยวมันมีนี่
เอาเทปเอาดำ
แม่นเนื้อเชื่อร้องได้อีหลี
ไม่มีป่ะ
ผมอ่ะ ผมบอกแล้วผมเป็นคนที่แบบเคารพครูบาอาจารย์
บรา
<laughs> มันก็จะร้องได้อยู่แล้วเพลงเขาเรียกเพลงไหว้ครูใช่ไหม
ๆขออนุญาต
จากไหนครับไอ้
เอาโซนนี้ออก
เอานี่ออกมาครับ
เนี่ย
โอ้อันนี้ของดีจาก รถภูมิกับ อันนี้เป็นแว่นตาภูมิกับ
เจ็ดเค ผู้พัน การบินเลย
ฮะ
เป็นนักบินเลยใส่แว่นตา
เป็นนักบินอ่ะ หล่อมาก ก็ระดับหนึ่งนะครับก็ไม่ได้ขนาดนั้น
ใช่
อืม
ยูโรเหรอ
<laughs> หมายถึงผู้คนอื่น ได้หรอกว่าไงนะ
ไม่รู้
<laughs> พี่เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเดิมอย่าลืมของที่ฉันสั่งด้วยล่ะ
เอ่อ
ใช่หรือไม่ พี่จะไป
เห็นขนาดไหนวะเนี่ยพงเห็นที่มือพี่ไหม
มิติใหม่ของการไล่ไล่ไปด้วยแสดงไปด้วย
ฮะ เห็นนะ ถอนลึกเลยไอ้นี่เลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้
พี่โยบอกเคารพครูบาอาจารย์
ตรงนี้ไม่เห็น ตรงนี้เนียน
อะไรเนียนพี่
เอ่อ หนัง
ทำอะไรกันอยู่กินข้าวยังเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ <laughs> พวกเรากำลังเล่นอะไรกันอยู่นะ
เฮ้ยฮอลลีวูดให้อ่ะ ใช่นี่ฮอลลีวูด
สวัสดีคนหล่อสวัสดีครับหล่อจังเลยโอ้
เดี๋ยวมีอะไรรัดๆติดมาไหมพี่
มีกางเกงรัดมากเลย <laughs> กินเยอะ
พวกไปดิ โอ้ไม่อยู่หรอกมันหนัก
มันมันมันต้องรัดตรงนี้อ่ะพี่
เวลาอ่านบทดูบอลบุญนำกวนปะครับ
หนัก
ไม่ครับ นี่แต่ผมกวนบุญนำ ใส่แว่นคือหล่อ ให้แฟนคลับจำบทละเธออะไร อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เห็นนี้ ตอนนี้ยังเอาเล็กกว้างเอา
มันมันจ่อเลยครับ
มันจ่อ
ต่อใช่ไหม
นี่อันนี้คือ ช่างภาพกิติมศักดิ์นะครับ
ในป้องดูเฟรมนี้
นั่นแหละหน้า
นั้นถ้าโป้งแคบไปอีกอะแคบอีกเลย สูงไหม
เป็นไงไอ้ผมรอปะ
หล่อมากมาย
อืม
หล่อเหมือนพระ
รอเหมือนพระ
พระเอก
อ๋อพระเอก
เอาวันนี้ครับพี่
อ่ะประมาณนู้น
อ่ะได้เลยนี่นะนี่นะ
ทุกคนเอาพี่หมูไปนะ
อ่ะถ้าอย่างนี้พี่พี่เอาขาเหยียดไป ดูขนาดแล้วกัน ได้ไหม
โอ้ ก็ไม่ได้
อ่าได้อย่างนี้เหยียดขานะ
ครับ
ทุกคนมันเห็นผมไม่ได้เดี๋ยวเพราะพี่ขับรถ
ขับรถทำไร
เออ
พร้อมเลยเต็มตัว
อ่ะพร้อมเลยเตรียมตัวพูดว่า พีทเดี๋ยวเจอกันที่ร้านเดิมใช่ไหม
เออพีทเจอกันเอ่อพีทฉันจะไปเจอนายที่ร้านเดิม
เออ
นายอย่าลืมของที่ฉันสั่งให้ไว้ด้วยแล้วกัน
โอเค ฉันจะไปเจอจะไปเจอกันที่ร้านเดิม อ่ะ กล้องสเปก
พร้อม พร้อม กล้องมา ไปออกตัวเลย and action คิว